บักกี้กัน
ตั้งนาน
เปิดคลิปตรงนี้แหละแล้วมีสักอย่างมันมา
สวัสดีครับผมกับคนที่มีชื่อว่ามา
คิม
คิมนะ คุณจำคุณผมจะบอกอะไรนะ กับคนดูนะทุกคนว่า วันนี้คนที่มีชื่อว่าคุณดิวนั้นเขาไม่อยู่นะทุกคน ที่เขาเรียกว่าที่พทางกับผม ซ้อมแก้มือกันตั้งนานสุดท้ายไม่ทำแล้ว ผมจะมาฟาเวลทุบๆเวล ทุบๆ10,000ค่าหัวเราจะเปลี่ยนผลหนึ่งผลนะทุกคน
แล้วผมจะแข่งกับเพื่อนผมใครได้1 ล้านค่าหัวก็ชนะ
ใครได้ถึงล้านค่าหัวก่อนจะชนะนะทุกคน ซึ่งผม
เปิดค่าหัวให้ดูเดี๋ยวเปิด
นี่
ค่าหัวให้ดู
เพื่อนมี19,000นะส่วนผมมี6,000นะทุกคน ก็ฟาร์มยาวอ่ะจะครบหมื่น น่าจะอีก4,000ปะใช่ใช่ใช่4,000เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าดิ นี่ ขอแจมสักนิดหน่อย ไปแล้ว อย่าเพิ่งฆ่าเด้อ พูดเรื่อง45พูดเรื่อง53เอง ฉันใช้ไม่ได้หรอก หรือว่าได้ง่ายก็ยังไม่ได้หรอกเงินจะไม่มีไม่จะได้แล้ว อ้าวว่าผมจะทำการฟัง ซึ่งผมเวล70กว่าผมเวลแค่50ก็ไม่เกิดผมอะทุกคนแบนก็ได้เลยทุกคนช่อนเอ็มนะ เลิกกดติดตามเลยนะทุกคน แนะนำให้เลิกกดติดตาม เพราะว่าเขาโกงทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนแล้วก็ไอพีพีด้วยบอดเหลี่ยม เพราะมันเหลี่ยมครับไม่ได้โม้ มันเหลี่ยมจานเลย เหลี่ยมมันหน้าตาบอกว่ามันหล่อ ใครๆก็บอกมัน ว้าวผมเผื่ออัพหมัดจนแรง
เฮ้ย ทุกๆ8 นาทีมันเปิดค่าหัวให้เขาดูแล้วด้วยนะเว้ยอัปเดตแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเขาจะรู้
โอ้
ว่าเราได้เปลี่ยนผล
ครบ อีก4,000ใช่ไหมแล้วครบ10,000ผมก็ได้เปลี่ยนผลแล้ว โอ้เชิด โอ้เชิดมันโหดเกินไป มันโหดเกินไป โอ้โห บลาบลาบลา มันทะลุมาหน้ากำแพง ซับเวผี ซับเวผี บากี้ตายแล้วเหรอเพื่อน แล้วผมก็แล้วฉันก็ตายแล้วด้วยเพื่อน ไม่นะครูสอนอีก2 นาทีจะหมดแล้ว โอเคทุกคน ผมจะพูดนี้นะมันเก่งแต่ทุบนะ แต่ผมก็เก่งแต่ฟาร์มด้วยเลยผลสปินเนี่ยมันเกิดมาก ขอผลสโมสด้วยกับผลสโมส ผลสโมสฟาร์มดีมาก ดีพอๆกับผลพระได้นะ ผมเคยใช้ผลพระได้เอดีนึงเวล700กว่า ปุ๊บ เจ็ด ไม่นะบากี้แตกแล้ว แล้วก็ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้จะมาหาเพื่อนผมอีกทีนึงนะทุกคน เริ่ม เราเข้าเซิร์ฟใหม่เพราะว่าเซิร์ฟเดิมนั้นบากี้ไม่เกิด มันจะแยกทางกับเพื่อนจากเซิร์ฟนี้ โค้ดครูสอน โอ้เชิดเฮียอะไรเนี่ย โค้ดบอฟฟูด อนุญาต โค้ด คัดลอด โอเคยังอยู่ครับยังอยู่ โค้ดนี้จำเป็นมากคือถ้าโค้ดนี้ผม yes so yes so 21นาที เก็บเงินด้วยนะทุกคน ตูม ซึ่งตอนผมมันจะฟาร์มได้ลำบาก เพราะว่าหมัดตัวผมมันก็ค่อนข้างเบานะ ตูม ผลบากี้คือผลที่ผมไม่อยากใช้ โอ้เชิดทุกคน ทุกคนผมจะสร้าง ซีรีส์ใหม่ก็คือซี ดูบอกเลยนี่คือซีรีส์ Noob ฟาร์ม Noob ฟาร์ม the series โอ้พระเจ้า เรื่องผมไหลไปขี้เลย เรื่องมันเท่าไหร่วะ สร้างบ้านสร้างอยู่ตอนอยู่มัดจอม อยู่มัดทอม ตูม โอ้พระเจ้า ตัวพลังปัดไปแล้วเนาะ ตุ๊บเลย กีบชั่น ตูม โอ้พระเจ้า ตูมตูม โอ้ไม่ โอ้ไม่ทุกคนเอา ไปก่อนต่อไปได้แล้วนี่ว่า แต่พวกผมฟาร์มอยู่แล้วทุกคนก็อาจจะไม่ได้ไปนะ เอาง่ายๆกูขี้เกียจเปลี่ยนเกาะมากกว่า เฮ้ยนายฟาร์มอยู่จุดไหนอะ จุด2จุด1โอ้พระเจ้าเพื่อน
มันมีคนแย่งเราอยู่ด้วย
ไม่ ฉันก็
เรากำลังจะเปลี่ยนจุดเอ็งบอกเพื่อนเองด้วยว่าเอ็งบอกคนดูเองด้วยเอ็งอัดคลิปอยู่นี่ใช่เอ็งบอกคนดูเองด้วยว่าค่าหัวเราครบแล้ว
ได้เดี๋ยวผมจะดูก่อน เข้าครบแล้วทุกคน
ไปดูเขาสุ่มผลกัน มันจะได้รอให้เขาเปลี่ยนที่ฟาร์มไอ้เชี่ยนี่จะเอากับกูไอ้สัส ปัญญาอ่อนนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ลักกี้เกิดนะ
ใจเดียวกันเปล่าควาย
จะพูดคำหยาบในห้องนี้นะเพื่อน เพราะผมก็ยังไม่เคยพูดเลย
โอเคครับ
ตอนนี้ผมก็ขอฟาร์มตัวนึงแล้วเพื่อได้สมุนผลนะแต่ ดูเดือดหรือเปล่าตัวนี้ก่อนโอ้ยเช่ ตัวตีโคตรแรงเลย โอ้พระเจ้า ปูมเต็มหัว อารมณ์ปั่นหัว โอ้ แล้วเสร็จก็ตูบหน้าไปหนึ่งดอกแล้วก็เลย ตามด้วยหมัด1 2 3นะ
ถ้าจะยืนรออยู่ที่เกาะลิงนะ ผมจะยืนรอ
คือผมรอที่เกาะลิงนะทุกคน ตูม โอ้ไม่ นิดเดียวเอง มันจะตามไป พอดีมีคนหนึ่งนะเขาเปิดเพลงปัญญาอ่อนฟันอยู่นะทุกคน ก็ต้องขออภัยนะที่มีเสียงเพลงปัญญาอ่อนใครก็ไม่รู้เปิดฟันข้างๆผม ชิป มานี่น้องมาดิวูเบียวเต็มเลย เปียวปู เฮ้ยเข้าผมจะส่งผลได้แหละขออีกนิดหน่อยนะ เฮ้ยมิดขอฟาร์มหน่อยนะเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ ชิมขอฟาร์มหน่อยนะข้าวหัวจะครบแล้ว มือนั่นน่ะ
เอ็งบอกเราว่าที่จริงเพื่อนผมชื่อ ลิก
ก็ลองความจริงชื่อของผมชื่อมิตรนะทุกคน
ลิกลิก
มิตรนะทุกคน
กูจะบอกชื่อมึงลงช่องกูนะกูจะเอาหน้ามึงไปลงด้วย
ขอโทษนะพอดีผมพูดผิดครับเขาชื่อว่าคริสนะทุกคน ออโต้คริส เขา เป็นคนที่อยู่ในช่องที่มีชื่อว่า เอ็มงงง คนที่ก็เป็นแค่เอ็มอะขยันเติม ที่เซิร์ฟไทยเซิร์ฟอังกฤษวะ ถ้าจะอังกฤษปะ แล้วมันก็มีคนมารักแบบอังกฤษเลย โอเคมาพูดเราไปสู่ผลกันเพื่อนถ้ามี10,000แล้ว
ปะ โอเค
เราเวฟเราจะวะ ว้าไม่จะเวฟนะ มาเพื่อนไปกันนายอยู่ที่ก่อนนะ
ลิง
ได้นะได้นะคริสหรืออีกชื่อหนึ่งผมจะเรียกเขาในตอนนี้ก็คือเขาว่าครีม เรียกเขาว่าเอ็มได้ไหมอะช่อนอินอะเอ็มอะ
ได้ครับ
เอ็มโง่โง่ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น มาทุกคน โอ้เชิด นี่นะยังไม่สุ่มอ่ะไม่งั้นอดได้ผลแล้วนะ
ตอนนี้คนใช้ผลน้ำแข็งเยอะมากนี่คนที่สามแล้วนะ
เขาผลแสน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 
เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรกันนะครับ
สูตรผมก็คือ ปล่อย skill ผลพัดลมใส่หน้ามันนะ แล้วก็ skill dash ให้ตัวเองกระเด็นไปถ้าทุกคนติดอยู่ตัวนี้แสดงว่าถูกแล้วทุกคนก็ทุบพื้นให้มันไม่ติดตัวนี้นะ แล้วคนก็ dash มาโดยห้ามให้พลังงานหมด ชิบหายแล้ว ตู้มาทุกคนโอ้พระเจ้านี่ โดยที่มันขึ้นบันไดแล้วพวกเราก็ทำการ อย่าเพิ่งกดสุ่มครับแล้วก็เดินวนรอบคนสุ่ม1 2 3โจมตีใส่คนสุ่มแล้วก็กระทืบใส่หน้าคนสุ่ม แล้วก็รีตัว3 ครั้งนะทุกคน นั่น 2แล้วก็3
หลังจากสุ่มเสร็จก็จะโชว์ผลพร้อมกันด้วยนะ
แล้วก็ ทำการเหยียบบนหัวคุณสุ่มแล้วก็สุ่มพร้อมกันเลยเพื่อน3 2 1เอ้ยไม่ถูก3 2 1สุ่มตือตือตือ คุณได้ผลอะไร คุณได้ผลอะไร
3 2 1
อ่ะสุ่มแล้ว3 2 1สุ่มแล้วอาตาคุณเลย
ก็สุ่มเสร็จแล้วไง3 2 1โชว์
3 2 1โชว์ สูตรผมดีกว่า ผลยางฮะ ผลอะไรนี่คือผลอะไรอ๋อผลยาน มันไม่ skill ให้แสดงว่าเราจะใช้กดคลิกฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหม มา ผมไปก่อนนะเพื่อน โอ้พอดีมีไอ้ผู้เสือดสองคนมานะทุกคน
อันจานหนึ่งอัน โอเคนะ
เพื่อนเพื่อนในจะฟาร์มก่อนไหนอ่ะ
เกาะน้ำแข็ง
โอเคนะ
เกาะ
นั้นเราขอฟาร์มนั้นฉันขอฟาร์มเกาะนั้นนะ เกาะที่มันชื่อว่า Desert อ่ะ มันมีไอ้พูดบ้างพูดคำว่าโอเคด้วยครับทุกคน ผลยางคือผลที่ดีงาม ส่วนเพื่อนผมก็จะใช้ผลที่มีชื่อว่า Rocket ห้ามซื้อผลใหม่นะเพื่อน ผลอะไรขายบ้างนะเลิฟขายปะ เชียบ คือผมก็อยากได้ผลเลิฟนะเพราะเขาเห็นว่า skill มันรีวิวใหม่ เขารีผลใหม่โหดกว่าเดิมเยอะเลยนานแล้วแหละ
เปลี่ยนเป็นสปินได้ป่าวะ
คนบ้าอีก
เปลี่ยนเป็นสปินได้ไหม
คุณอะไรนะ
เปลี่ยนเป็น ไอ้บอกว่าเพื่อนผมหยอกเล่นครับจริงๆสมได้สปิน
นี่หนึ่งอันนี้
ความจริงเพื่อผมอยากเล่นเขาสุ่มได้สปินอ่ะเขาแค่เอาผลในตัวออกมา
โอเคอันนี้มีสองสิ่งนะ
เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราจะดีกว่านะ
ผมรู้เลยพี่
อันนี้
แค่อันนี้บินได้ไง
ไม่ได้บินได้อย่างเดียวนะเว้ยล็อกเก็ตก็บินได้
เรารู้แต่อันนี้ใช้ม้าน้อยกว่า
แล้วฉันก็เปิดไมค์แล้วฉันก็ยังอัดคลิปอยู่ด้วย แล้วก็พูดสดันเชียว
อ้าว ก็แค่เผลอกินผลล็อกเก็ตอะกินผิดผล
ตูม อ๋อโอเคโอเค เพื่อนผมไม่ได้โกนะ เขากินผิดผลเฉยๆ
เดินทางยาว
เขาเป็นคนซื่อสัตย์ที่ไม่ซื่อสี
ถ้าใครมันจะไปซื่อสีวะ
ก็อีกไง ซื่อหมาหมากินข้าวด้วยกัน ปุ๊บหมัดเดียวจอด ผลยางคือมันหัวที่ดีนะ แล้วมันไม่ใช่สารโลเกีย
ค่าหัวเองจะตายแล้ว ค่าหัวเองแบบ10,000แล้วอะ
อันนี้ต้องชิมก่อนต้องชิมก่อน
โคตรดีอะเนี่ยโคตรดีแบบระดับเจ็ด
เฮ้ยจะได้เปรียบแค่ผลเดียวนะมิ เราจะได้เปรียบแค่ผลเดียวนะคิม เพราะว่าผมจะเลิกแล้วน่ะ
อร่อย
ขอแบบ ไปเกาะต่อไปผมก็จะเลิกเกมนะ
ร้อย
คลิปนี้ไม่ยาวขี้เกียจอัดครับ
แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆหลาย EP
อือฮึ
กินก่อนเดี๋ยวไปฉีดยายุงและออกไปนั่งข้างนอก
ตูม
งัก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 
อีกอย่างที่ผมจะต้นเลิกนะคงเพราะว่ามีพูดบ้าอยู่ประมาณสองคนนะชื่อว่าไหมกับเลียนะคน เขาพูดภาษาคนแต่เป็นคนบ้าๆครับ
ฉันพูดตอนไหนคะ
โอ้ยเชิด
หมด ใจเลย
what the fuck ตูม ไม่โดนไม่โดน ไม่
อะไรพูดสิ ทำได้ด้วย
ผมอยากได้ rocket มากกว่าเพราะ rocket damage แรงแต่ผมเคยใช้อยู่ แต่ผลยาที่เคยใช้ผมไม่ค่อยเคยเท่าไหร่
คุณว่าข้างนะคะ
โอเคโอเค ผมว่าผมอยากขอจบคลิปเพียงเท่านี้
กินอะไรอ่ะกินอะไร
บูม แย่มันมา
เป็นไฟเหมือนหั่นเองเลยนะเนี่ย
เนี่ยผมชิวไอ ถ้าผมโชว์คุยดีเสร็จผมก็ได้ทำการปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะ
มันตาบาตลามันอ่านว่า
มาเจอกันที่เกาะทะเลทรายนะมิ นะคิม
เจดี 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 เฮ้ยพูดตามหมายเจดี เจดี เก่งมาก
เห็นว่าอะไรนะ
ลูกแม่
ผมไม่ได้คุยตอนไหน
เมื่อกี้
ไหนอะ
ครับเมื่อกี้เสียงมันอ้ออะไรเนี่ยอย่าคิดเรื่องเสียงเมื่อกี้นะครับคุณดู
โอ้ยหล่น ตลกเอียวเวียวกับพี่โยแค่พูด
What the รัฐทุยช่วยผมด้วยรัฐทุย รัฐทุย รัฐทุยต่อยไม่โอ หมัดมันทะลุบ้านได้ไหม อยากรู้แค่นี้แหละ
ไม่เท่ากันเลยไม่เท่ากันฮะ
ไม่ได้ฮะ ครับผมไม่เท่ากันฮะอย่าคิดลึกคำนั้น พูดได้แค่นี้ครับ
อันนี้ไม่กินไปติ่งเดียว ที่เหลือก็
เอ้ยทะลุทะลุทะลุ มันทะลุได้อยู่
แม่เองกินหนึ่งจิ้มได้แค่หนึ่งครั้ง
โอ้โหพระเจ้า
หนึ่ง หรือซอสมันจะหมดเร็ว
โอ้ย ลำบากว้าวุ่นกันเลยดิ โอ้โห ต่อยพลาดรัวๆเลย
จิ้มได้หนึ่ง ได้หนึ่งครั้งใช่ไหม กินอันนั้นเยอะไปถ้ากิน
อืมอืม อืม
โอ๊ย
อืม
เจ็บ
ผลขั้นอ่อน ไม่อยากนะ rocket damage แรงด้วย
ไหนดูมันเข้าไม่ได้นะติดคลิป
ตอนนั้นผมคิดว่า แบบอย่างน้อยได้ rocket ก็ยังดีเพราะ damage มันแรง
ตอนแรกไม่อยากให้มันมีซอสตอนนี้เหรออยากให้มีซอส
โอ้พระเจ้า
ตอนแรกอยากให้อะไรนะ อยากให้มีซอส ตอนที่สองพอเอามือซอสปุ๊บเอาเข้าปาก แล้ว
อีกอย่างตอนนั้นมันไม่มี skill มันจะเล่นยากมาก
ไหน จำได้ไหม ไอ
โอ้ยหาม
ครับ
เอ็งไม่กรอกน้ำมา2 วันแล้วนะ
อ๋อ
เหนื่อยจะพูดแล้ว ขวดว่างๆเยอะแยะไม่ไปหยิบ
ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วคนบาย